ยี่สิบหก ธันวาคมครบรอบเหตุการณ์ ยี่สิบ ปีคลื่นยักษ์สึนามิพัดถล่มภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะคะวันนี้ที่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ค่ะมีทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติมาร่วมกิจกรรมไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไปและผู้ที่สูญหายผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปพูดคุยกับครอบครัวผู้สูญเสียค่ะพบว่าครอบครัวนี้ต้องสูญเสียสมาชิกไปมากถึงเจ็ดคนนะคะใช้เวลานานกว่าหนึ่งปีค่ะกว่าที่จะพบร่างของสมาชิกทั้งหมดคุณติชิลาพุทธสารพันธ์ตอนนี้อยู่ในพื้นที่แล้วนะคะคุณติชิลาคะแม้ว่าเหตุการณ์จะผ่านมา ยี่สิบ ปีแล้วแต่ดูเหมือนว่าฝันร้ายครั้งนี้คนในครอบครัวยังไม่ลืมเลือนเลยนะคะ
ใช่ค่ะถือว่าเป็นฝันร้ายสำหรับหลายๆครอบครัวนะคะโดยในส่วนของงานรำลึก ยี่สิบ ปีสึนามิบนเกาะพีพีนั้นได้เสร็จสิ้นลงแล้วนะคะซึ่งขณะนี้ในส่วนของนักดำน้ำนั้นอยู่ระหว่างการนำพวงมาลานั้นไปวางไว้ที่บริเวณอนุสรณ์สถานใต้น้ำค่ะขณะเดียวกันค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นแน่นอนว่าความสูญเสียทำให้หลายคนบอกว่าหลังจากนี้ไปก็ต้องมีการตั้งรับนะคะเพราะว่าภัยพิบัตินั้นอาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาค่ะ ถ้ายังไม่พบศพลูกและอีกหกชีวิตในครอบครัวก็จะไม่มีวันกลับมาเหยียบเกาะพีพีจังหวัดกระบี่อีกแล้วนะคะตลอดหนึ่งปีหลังคลื่นยักษ์สึนามิถล่มเกาะนางอีซาทองเกิดต้องเก็บ ดี เอ็น เอ ถึงห้าครั้งและตามหาในทุกๆที่ที่มีการลำเลียงศพมาตรวจอัตลักษณ์นะคะจนในที่สุดก็พบร่างที่ไร้ลมหายใจของลูกหลานและคนในครอบครัวทั้งหมดเจ็ดคนด้วยกันค่ะวันนี้นางอีซากลับมารับซื้อปลาเพื่อนำมาขายต่อให้ร้านต่างๆบนเกาะอีกครั้งนะคะกับฝันร้ายที่ไม่เคยจางหายไปค่ะ
เดี๋ยวนี้ก็ทำใจได้แหละแต่ว่าพอคิดขึ้นมามีอะไรเกิดขึ้นมาก็นึกถึงลูกอย่างเดียว นั่นแหละ
พอครบทุกครั้งทุกครั้งที่มีการครบรอบ
อ่าเนี่ยไม่เคยไปเลยที่ว่ารำลึกสึนามิมันทำใจไม่ได้นั่นนะแต่ว่าของ บางทีไปทำบุญทำไมก็เออก็ส่งนมส่งอะไรไปให้บอกว่าตอนนั้นเด็กๆมันยังกินนมอยู่ เด็กกันสามคนที่ว่ากินนมอยู่นั่นแหละ
หมายถึงว่าพองานรำลึกก็ไม่เคยไปแต่ทำบุญไปให้ตลอด
ไปหมดเลย ไม่ไปไม่ไปทำใจไม่ได้ ไม่ไปเลย
ชาวต่างชาติบางคนน้ำตาซึมระหว่างเข้าร่วมงานรำลึก ยี่สิบ ปีเหตุการณ์สึนามิที่ลานประติมากรรมปลาใบบนเกาะพีพีจังหวัดกระบี่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะซึ่งภายในงานนั้นได้มีการนำภาพถ่ายของผู้เสียชีวิตบางคนให้ผู้เข้าร่วมงานได้วางดอกกุหลาบสีขาวเพื่อไว้อาลัยค่ะซึ่งบางคนนั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่นะคะเพราะว่าบนเกาะพีพีนั้นมีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้มากถึงเจ็ดร้อยยี่สิบสองคนนะคะและสูญหายอีกห้าร้อยแปดสิบเจ็ดคนค่ะนอกจากนี้นะคะภายในงานยังมีการจัดกิจกรรมทางศาสนาทั้งศาสนาอิสลามคริสต์และศาสนาพุทธเพื่อทำบุญให้แก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ในครั้งนี้พร้อมๆกับการยืนสงบนิ่งไว้อาลัยนะคะโดยมีครอบครัวผู้เสียชีวิตผู้รอดชีวิตและผู้ประกอบการบนเกาะจำนวนมากเข้าร่วมค่ะ หลังจากนั้นนะคะกลุ่มพิทักษ์พีพีซึ่งมีนักดำน้ำทั้งไทยและต่างชาตินั้นได้นำพวงมาลาสแตนเลสและดอกไม้เพื่อนำไปวางในอนุสรณ์สถานใต้น้ำไว้อาลัยให้แก่ผู้วายชนด้วยค่ะ โดยหลายคนบอกนะคะว่าแม้ว่าจะผ่านมากว่า ยี่สิบ ปีแล้วแต่ว่าเหตุการณ์สึนามิยังคงอยู่ในความทรงจำของหลายคนและความสูญเสียในครั้งนี้ยังให้บทเรียนว่าภัยพิบัตินั้นสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจึงมีความจำเป็นที่ทุกคนจะต้องมีการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยธรรมชาติค่ะ คุณผู้ชมคะภาพที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือบรรยากาศนะคะในงานรำลึกสึนามิ ยี่สิบ ปีค่ะ ตรงนี้นะคะมีการนำภาพถ่ายของผู้เสียชีวิตส่วนหนึ่งจากเหตุการณ์สึนามิเมื่อ ยี่สิบ ปีก่อนนะคะ มาวางไว้ตรงนี้นะคะ และก็ให้ในส่วนของต่างชาติหรือว่าคนที่ผ่านไปมานั้นสามารถนำดอกกุหลาบสีขาวนะคะ มาวางไว้เพื่อไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไปจากเหตุการณ์ครั้งนี้ค่ะ คุณออศินีคะ
ค่ะเชื่อว่าทั้งผู้ที่สูญหายและผู้ที่จากไปจะยังอยู่ในความทรงจำของครอบครัวที่ยังอยู่นะคะแต่ว่าถ้ามองไปข้างหน้าด้วยกันค่ะหลังจากนี้ที่เกาะพีพีเขาจะมีมาตรการในการวางแผนรับมือหรือว่าป้องกันภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นอีกยังไงคะ
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าความสูญเสียที่เกิดขึ้นบนเกาะพีพีจากเหตุการณ์เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเป็นความสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดสำหรับคนเกาะพีพีนะคะ โดยหลังจากนั้นค่ะในหน่วยในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ได้มีการติดตั้งหอเตือนภัยนะคะ อยู่บริเวณกลางเกาะ และก็มีการสร้างอาคารหลบภัยด้วยนะคะ ซึ่งขณะนี้ทั้งสองส่วนนั้นสามารถใช้งานได้นะคะ รอบๆเกาะนั้นก็จะมีในส่วนของการติดป้ายนะคะ เพื่อเป็นเส้นทางในการหนีคลื่นนะคะหากเข้ามาอีกครั้งหนึ่งส่วนด้านบนภูเขาก็จะเป็นจุดรวมพลค่ะ ซึ่งคาดว่าจะปลอดภัยนะคะ ขณะเดียวกันในส่วนของปภ.ก็ยืนยันนะคะ ว่าทั่วทั้งจังหวัดกระบี่ที่มีหอกระจายเสียง สามสิบสอง หอนั้น สามารถที่จะใช้งานได้ค่ะ คุณออนซินีคะ
ค่ะขอบคุณคุณติชิลาค่ะ